นี่ครับผมนะเดินทางมาถึงวัดสนวนในเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ยเปียกทั้งตัวพี่น้อง วันนี้เป็นงานแก้บนนะครับนะ กับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่สิบเจ็ดนะกันยายน นะ ทีมงานดำรงคมสันซีนีมาเป็นผู้รับใช้นะ นะวัดสนวนใน วันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะจัดชุด ชุดกลางนะจอสิบสองเมตรนะกับตู้สิบสองดอกนะ วันนี้ นี่ครับผมนะน้ำขังเลยครับผมฝนอย่างแรง นะ นี่ฮะ วันนี้พ่อค้าไม่ขายก็นะ ตามมาครับผมสี่ห้าร้านนะวันนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะพี่น้องนะยังตกอยู่นะ แต่เพื่อให้ได้คลิปดีๆครับผมให้พี่น้องได้ชมกัน เดี๋ยวพาเดินชมนะระบบเสียงของทีมงานดำรงครับผม จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ไหมนะเราก็มาชมพร้อมๆกัน นี่ครับผมระบบเสียงก็ยังเป็นประดิษฐ์เจริญซาวครับผม นะ สามแท่นครับผม นะด้านบน ก็ยังเป็น แอล สองพันสี่ นะโรเยล สี่แท่นครับผม บนสุดก็จะเป็นโรเยล เอส หนึ่งพันสองร้อย นะ ชุดเครื่องปรุงก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ สองสี่สี่ นะสามตัวด้วยกัน นะ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะผมนะให้กำลังใจไอ้หนุ่มน้อยๆนะช่องสมหมายชาแนลครับผม นะบรรยากาศ ฝนฟ้าไม่อำนวย ตกทุกวันครับผมนะ ห้าโมงเย็นก็เริ่มแล้วครับผมนะจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ลำโพงเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ลำโพงเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วกับตู้เสียงกลางสิบห้านิ้วครับผม เสียงกลางตู้ละสามดอกนะสิบห้านิ้วครับผม แล้วก็ ด้านล่างลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วตู้ละสองดอก มีด้วยกันหกตู้ต่อหนึ่งข้างครับผม รวมเป็นสิบสองดอก ต่อหนึ่งข้าง แล้วก็จะมีแหลมตองเป็ดนะ หนึ่งโหล อาจจะมีฮอนนะผมลูกอมฮอนด้วยนะ ทีมงานดำรงเราใช้ลูกอมฮอนสองตัวด้วยกัน นี่ฮะ เป็นหนังกลางแปลงเขตนะบุรีรัมย์ครับผม นี่ฮะ เป็นหน่วยหนังที่จัดระเบียบนะ ได้สวยทีเดียวครับผมนะ เนี่ยหน่วยหนังครับผม นะทีมงานก็พักอยู่กับศาลานะ นี่ครับผม วันนี้ด้านบนตู้ก็จะเป็นไฟบีมนะ ที่เขียนคลุมผ้าดำๆไว้ครับผม ไฟบีม ด้านหน้าจอก็จะมีไฟวิ่งตามเสียงเพลงตามจังหวะเพลง ด้านล่างจะมีห้าแผงด้วยกัน ด้านบน มีด้วยกันสามแผง เดี๋ยวพาเดินชมด้านหลังครับผม ด้านหลังยังมีระบบไฟอยู่นะครับนะยังติดตั้งไม่หมดนะ ชุดนี้เป็นชุดชุดกลาง นี่ฮะ ส่วนไฟชุด ด้านหลังจอนี่ก็จะเป็นชุดใหญ่นะ สำหรับจอสิบหกเมตร นี่ครับผม บรรยากาศหน้าฝนนะ นี่ ความมาตรฐานครับผมต้องใช้ เหล็กค้ำยันแล้วก็สลิงนะ ใช้ทั้งสองอย่างนะครับด้านหลัง จอสิบสองเมตรใช้สลิง ห้าตัวด้วยกันนะเหล็กยันก็ห้าตัว เนี่ยทีมงานดำรง มาตรฐานจริงๆครับผมทีมงานนี้ เดี๋ยวพาเดินไปชมรถหน่วยสุดคลาสสิกนะ รถหน่วยที่จัดว่าสวยนะครับผม อีกคันหนึ่งนะของบุรีรัมย์เลยทีเดียว ทีมงานเจ้าภาพกำลังเอากับข้าวมาให้นะ โอ้พี่น้อง เฉะมากครับผม คลิปนี้เดินตากฝนเลยครับผมนะ นี่เนี่ย หน่วยหกล้อนะฮะสีสันสดใส นะ สวัสดีครับนะนี่อาจารย์นะผมได้อะไรมาเอ่ย
นี่ผักครับเอามาให้
ได้ผักอ๋อทางท่านเจ้าภาพเอาผักมา
นี่แหละเจ้าภาพ
อ๋อเจ้าภาพ <laughs> นี่เจ้าภาพจ้างดำรง เจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะวันนี้ รถหน่วยสวยมากครับผม คันนี้ นะทำสีมา แล้วก็เพ้นลาย จัดว่าสวยทีเดียวครับผมนะสีสันสดใสนะ ดำรงมูวี่นะ ดี สามสามเก้า อันนี้เป็นงานแก้บนของอ่าน้องอะไรจำชื่อไม่ได้ครับผมนะ เป็นเด็กชายครับผมดำรงพาชมบรรยากาศนะในบริเวณวัดนะก็จะมีหนังมาแก้บนนะหนังมาฉายแก้บนบ่อยมากครับผมวันนี้นะบริการดังๆจากเขตอีสานใต้เนี่ยเรียกว่าแทบจะมาแทบทุกหน่วยครับผมนะเคยมาแทบทุกหน่วยแล้วนะนี่นะเดี๋ยวเรารอชมคลิปนะช่วงการลงเสียงเพลงครับผมนะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม